วันนี้จะมาแก้ นะครับเครื่องปริ้น นะครับขึ้นว่า Refill BK นะครับแบบนี้แสดงว่ามันอาจจะ หาหมึกไม่เจอนะครับให้เราทำการเปิดฝาครอบก่อน แบบนี้ นะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับปิดเข้าไปใหม่ โอเคหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดบวกนี้นะครับไม่เกิน4ครั้งนะครับ หรือ4ก็ได้นะครับแล้วแต่เครื่อง
ฮัลโหลพีสอนอยู่ใช่ไหม
นะครับ 1 2 3 4
ฮัลโหล พีสอนอยู่เหรอ สอนอยู่ใช่ไหมเออมันจะมีโครงการไอ้สองโครงการที่พี่ส่งให้พีอ่ะโครงการวัสดุโครงการกับโครงการ
นะครับมันจะขึ้นว่าแบบนี้นะครับแล้วกดโอเค
งบประมาณอ่ะ เออพีทำเด้พีทำแล้วก็เปลี่ยนชื่อพีเป็นหัวหน้าโครงการแล้วก็ปริ้นส่งพีเองนะ
ปึ๊บ
จำได้ไหมเออสองโครงการนั่นแหละที่พี่ต้องรับผิดชอบ แล้ววันนี้ว่างคาบไหน
โอเค นี่มันก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนมากมันจะเกิดจากอาการที่เรา
อ่าช่วงบ่ายถ้าว่างลงมาที่เราจะทำไอ้ SCP กันต่อ
เติมหมึกนะครับเติมหมึกเข้าไป
อ่าโอเคจ้ะ
นะครับ นี่ก็ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยครับผม